ภูมิปัญญาโบราณของ Twin Flame เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนิ่ง จักรวาลจะเขย่าฝ่ายที่เคยหนีให้ยืนมองเงาของตัวเอง จันทราสวัสดีค่ะ วันนี้แม่มดมีของขวัญปีใหม่ คือการกลับมาของคนอีโก้สูง ปีนี้จักรวาลไม่ได้ให้ของขวัญเป็นสิ่งของ แต่เป็นความจริงของหัวใจ คนที่คุณรักจนร้องไห้ คนที่อีโก้สูง จนหันหลังหนีคุณอย่างไม่ใยดี เขากำลังกลับมา กลับมาไม่ใช่เพื่อชนะ แต่เพื่อยอมรับว่าเขาแพ้ใจคุณมาตลอด ปีใหม่ครั้งนี้คุณจะไม่เริ่มต้นใหม่คนเดียว เขาจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่รู้ว่า ความรักไม่ใช่เกม และความสัมพันธ์ไม่รอดด้วยการหนี แต่รอดด้วยการยอมวางอีโก้ลง เขาเคยคิดว่าถ้าเขาเงียบไปแล้วคุณจะลืม ทิ้งคุณและปล่อยคุณ หนีแล้วคุณจะยอมแพ้ แต่ตรงกันข้าม ยิ่งคุณหยุดวิ่งตาม ยิ่งคุณเลือกตัวเอง เขายิ่งถูกบีบให้เผชิญความรู้สึกจริงที่ซ่อนอยู่ เขาคิดถึงคุณจนทรมานกับความดื้อของตัวเอง เขาเสียดายจนเริ่มโทษใจตัวเองว่า ทำไมปล่อยคนแบบนี้ไป ปีใหม่นี้เขากลับมาไม่ใช่ด้วยความมั่นใจ แต่กลับมาด้วยความกลัวว่าจะไม่มีพื้นที่ในหัวใจคุณอีก เขาจะพูดในสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าพูด เขาจะยอมคายความจริงออกมาทั้งหมด ว่าเขาพยายามลืมคุณ พยายามเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่ว่าเขาจะพาตัวเองไปไกลแค่ไหน ก็หนีความผูกพันระดับวิญญาณนี้ไม่พ้น ของขวัญปีใหม่นี้ไม่ใช่เขาคืนมา แต่คือ เขากลับมาพร้อมการยอมรับหัวใจตัวเอง เขากลับมาเพราะจักรวาลบีบให้เติบโต เขากลับมาเพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และเพราะปีนี้คุณคือบทเรียนของเขา ส่วนเขาคือการทดสอบของคุณ แต่ปีใหม่นี้ ความทรมานจะสิ้นสุด ความเงียบจะมีคำตอบ และคนอีโก้สูงจะวางดาบลง เดินเข้ามาหาอย่างคนที่ไม่อยากเสียคุณไปอีกแล้ว ต่อไปแม่มดจะเปิดไพ่นะคะ คำถามของวันนี้คือ ฉันเติบโตพร้อมรับของขวัญหรือยัง เมื่อ Divine Feminine เรียนรู้ที่จะเติบโตแล้ว มาดูกันว่าจักรวาลพร้อมส่งของขวัญมาหรือยัง ด้วยไพ่ทาโร่แสนศักดิ์สิทธิ์ของเรา 3 ใบ Queen of Swords Eight of Cups Four of Cups Queen of Swords ไพ่ใบนี้สะท้อนถึงสติ ความชัดเจน และการตัดสิ่งที่ไม่จริงใจออกไปจากชีวิต คุณเติบโตขึ้นมากในการมองเห็นสิ่งต่างๆด้วยเหตุผล ไม่ใช่แค่ด้วยความรู้สึก ผ่านบทเรียนที่ทำให้แข็งแรงขึ้นภายใน และเริ่มรู้เท่าทันพลังความสัมพันธ์ ไม่ยอมลดคุณค่าของตัวเองอีกต่อไป นี่คือสัญญาณว่าระบบภายในได้จัดระเบียบเรียบร้อยแล้ว พร้อมรับสิ่งใหม่มากขึ้นกว่าที่เคย ไพ่ใบที่สองคือ Eight of Cups นี่คือพลังของขวัญจากจักรวาล ในรูปแบบความรักใหม่ การเริ่มต้นใหม่ ความสุขทางหัวใจ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ พลังของใบนี้จะไหลเข้ามาหาคุณ เมื่อคุณยอมรับว่าตัวเองคู่ควร ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าจักรวาลเตรียมมอบบางสิ่ง ที่เต็มไปด้วยความรัก ความบริสุทธิ์ ความจริงใจ เป็น Love Upgrade หรือ Emotional Upgrade ระดับสูง ไม่ใช่ความรักแบบเจ็บซ้ำเดิม แต่เป็นความรักที่สะท้อนตัวตนของคุณ หลังผ่านการเติบโต ไพ่ใบที่ 3 ของเราวันนี้คือ Four of Cups หรือ 4 ถ้วย ไพ่ใบนี้ชี้ให้เห็นว่า ของขวัญกำลังมา แต่คุณอาจยังลังเล ไม่แน่ใจ กลัวซ้ำกลัวเจ็บแบบเดิม หรือยังโฟกัสสิ่งเก่า ความทรงจำเก่า บทเรียนเก่า จนทำให้พลังของการรับยังไม่เปิด 100% มันไม่ใช่พลังของคุณยังไม่พร้อมเสมอไป แต่เพราะคุณยังตรวจสอบทุกความรู้สึก อย่างระมัดระวังมากขึ้น ซึ่งเป็นผลจากการเติบโต แต่หากเข้มงวดกับหัวใจมากเกินไป จะกลายเป็นตัวถ่วงของตัวเองไว้นะคะ สรุปคำพยากรณ์จากไพ่ทั้ง3ใบที่แม่มดเปิดก็คือ คุณเติบโตเกือบเต็มครบวงลูปแล้ว คือเติบโตขึ้นมากเลย ผ่านการคิดรู้สึกปล่อยวางอย่างเป็นผู้ใหญ่ ของขวัญที่กำลังมาถึงเป็นของจริง ไม่ใช่บทเรียนซ้ำแบบเดิม แต่เป็นผลลัพธ์ของการเรียนรู้เงื่อนไขเดียวคือ ต้องยอมรับเปิดหัวใจอย่างสมดุล ไม่กักไม่ระแวงจนเกินไป ความรักความสัมพันธ์ หรือโชคดีบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา จักรวาลกำลังซุ่มดูอยู่ว่าคุณจะยอมรับหรือปิดรับเพราะกลัวแบบเดิม คำแนะนำพิเศษจากจักรวาล เลิกมองสิ่งที่จะเสีย และเริ่มมองสิ่งที่จะได้ เลิกมองแผลเก่าและหันกลับมามองตัวตนใหม่ที่สร้างขึ้น ความรักและของขวัญครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อทดสอบคุณอีก แต่มาเพื่อชดเชย เยียวยา และยืนยันว่า ความเติบโตของคุณไม่สูญเปล่าค่ะ และคำถามต่อไปที่แม่มดกำลังถามกับจักรวาลว่า เขากลับมาเป็นของขวัญใช่ไหม ตรงๆแบบไม่ บิดเบือนคำถามเลย เขาคนนั้นที่คุณรอ Twin Flame ของคุณ เขากลับมาเป็นของขวัญใช่ไหม ถึงรอบ reunion จะเข้าสู่ union สำหรับคุณแล้วใช่ไหม พลังงานใครก็รับไปนะคะ ไพ่ที่เปิดได้คือใบแรกเจ็บมาก The Devil Ten of Swords 10 ดาบ King of Pentacles แต่ละใบ เรามาดูกันว่ามีความหมายอย่างไรบ้าง The Devil พลังงานความผูกพันเชิงกรรมค่ะ ความคิดถึงแบบถอนตัวไม่ขึ้นมันคือความลุ่มหลงอะ The Devil ความดึงดูดที่ไม่หายไปเลยแม้แต่พยายามจะตัดเท่าไหร่ ก็ยังตัดไม่ขาด หลายครั้งความเงียบของเขาคือการดิ้นไม่หลุดไม่สำเร็จ เขายังติดอยู่ในความสัมพันธ์เดิม ความกลัวอีโก้ ภาพลักษณ์และมองคุณเป็นสายสัมพันธ์ที่ไม่มีใครแทนได้ ว้าว ไพ่ใบที่2คือ Ten of Swords 10 ดาบนะคะ จุดตายของรอบเดิมถูกปิดแล้ว รูปแบบเดิม พฤติกรรมเดิม การหนี การหาย การเปิดใจ วิธีเดิมของเขา ใช้ไม่ได้อีกต่อไปค่ะ จักรวาลกำลังบังคับให้เจอความพังแบบสุดๆ เพื่อปลดล็อกรหัสเดิม นี่คือการรีเซ็ตของเส้นทาง ไม่ใช่การจบเพื่อทิ้ง แต่เป็นการจบเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างและต่อไปจากนี้คือ ข่าวดีนะคะ ตอนที่แม่มดกำลังอัดคลิปอยู่เลข 333 ปรากฏอยู่ที่หน้าจอแล็ปท็อปของแม่มดเอง ซึ่งเป็นการ confirm ยืนยันจากครู จากครูบาอาจารย์แห่งแสงว่าสิ่งที่พูดไปทั้งหมดนี้ มันกำลังเกิดขึ้นจริง confirm จากทีมแสง confirm จากจักรวาล confirm จากครูบาอาจารย์ confirm จากเหล่าแม่มดศักดิ์สิทธิ์ confirm จากครูบาอาจารย์ที่แม่มดนับถือนะคะ พิมพ์ 333 ลงในคอมเมนต์นี้เลยค่ะ รับคำทำนาย ดีมากเลยยังอ่านไพ่ไม่จบเลยยังไม่ถึงใบที่3 จักรวาลก็ confirm เลข 333 เป็นเลขที่แม่มดเจอเป็นเลขประจำตัวเลยค่ะ เลขของครูบาอาจารย์ ขอบพระคุณค่ะจักรวาล ต่อมาใบที่3คือ King of Pentacles พลังงานของคนที่กลับมาอย่างมั่นคงกว่าเดิม ก็ราชาถือเหรียญอะ ไม่เล่นเกมไม่วิ่งหนี ไม่โยนความรับผิดชอบ แต่กลับมาครั้งนี้คือบทพิสูจน์ให้เห็นว่า เขาเลือกเติบโต เลือกนิ่ง เลือกรับผิดชอบทางใจ จากพลัง The Devil ผ่านความพังเป็น Ten of Swords กลับมาเป็นผู้ใหญ่แบบ King of Pentacles โอ้โห ปังมากค่ะ แม่มดขอสรุปคำพยากรณ์จากไพ่ทั้ง3ใบ ใช่ค่ะ การกลับมาครั้งนี้คือ ของขวัญที่มาหลังบทเรียนที่เจ็บที่สุด ก็ DM ได้เรียนรู้แล้วค่ะ ว่าอะไรเป็นอะไร เขาไม่ได้กลับมาด้วยอีโก้ แต่กลับมาด้วยความเข้าใจว่า ความสัมพันธ์นี้มีคุณค่า และไม่มีใครทดแทนคุณได้ นี่ไม่ใช่การวนลูปแบบเดิม แต่คือการกลับมาในบทบาทที่โตขึ้น รับผิดชอบขึ้น และจริงจังขึ้น ต่อไปเป็นคำแนะนำพิเศษจากจักรวาลถึงคุณ อย่ารีบเปิดประตูรับเต็มร้อยทันที ให้เวลาพิสูจน์ ให้การกระทำชัดเจน ระหว่างที่เขากลับมา ให้คุณยืนในพลัง ฉันมีคุณค่า ความรักครั้งนี้จะสมดุลได้ ก็ต่อเมื่อคุณไม่ลดตัวเองลง และเขาไม่หนีตัวเองอีกต่อไป ครบถ้วนจำได้ไหมลูกหญิงทั้งหลาย จำได้ไหมเหล่า Divine Feminine และ Divine Masculine ที่กำลังฟัง ทุกคำพูดขอให้ประทับประทาบลงไปในจิตใต้สำนึก นะคะ รอบไพ่ยิปซีที่เปิดจากไพ่เหล่านี้ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดภายในเดือนนี้ มันอยู่ในรอบ 3-6 เดือน เพราะฉะนั้นปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ ปัญหามันอยู่ที่ว่าคุณเติบโตพอที่จะรับของขวัญชิ้นนี้หรือยัง ทุกอย่างที่จักรวาลให้มาไม่ว่าบาดแผลความเจ็บอะไรทั้งหมด จำไว้นะลูก ทุกสิ่งคือ กำไรคือบทเรียนทางด้านจิตวิญญาณ เกิดมาเติบโตในโลกมนุษย์ แล้วเก็บเกี่ยวให้มากที่สุด เป็นประสบการณ์ของจิตวิญญาณ อย่าโทษว่าตัวเองทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ ทำไมต้องรักเขา เพราะการรักเขาทำให้เราเติบโตขึ้น การที่เรามี Twin Flame ได้เรียนรู้ความเจ็บปวด ใช่ว่าคนอื่นจะมีแบบเรา มันคือกำไรทุกอย่าง และต่อไปแม่มดอยากให้ทุกคนที่กำลังจะฟัง ฟังด้วยสติ เพราะเนื้อหาต่อไปนี้เข้มข้น นำไปใช้ได้จริง ทั้งชีวิต Twin Flame และไม่ใช่ Twin Flame จะคู่ Higher Level Soulmate คู่ Karmic Relationship ได้ทุกความสัมพันธ์แต่เน้นมาที่ Twin Flame เพราะแม่มดกำลังดูแลผู้คนเหล่านี้อยู่ แต่คุณสามารถนำไป apply ในชีวิตของ 5 4 3 2 1 พร้อมหรือยัง เตือนสติเหล่า Divine Feminine วันที่ทุกอย่างนิ่งเงียบเหมือนไม่มีความหวังใดๆ บางวันมันอาจจะนิ่งเหมือนทุกอย่างตายสนิท เหมือนไม่มีอะไรขยับเลย เหมือนเขาไม่รู้สึกอะไร เหมือนจักรวาลหายไป แต่ความจริงคือ นี่คือจังหวะที่พลังงาน Twin Flame ทำงานแรงที่สุด โดยไม่ให้คุณรู้ตัวด้วยซ้ำ วันที่เงียบที่สุด มักเป็นวันที่ฝั่งเขาถูกผลักให้เผชิญเงาในใจตัวเองมากที่สุด เขาไม่ได้หายเพราะไม่รัก เขาหายเพราะไม่กล้าสู้ตัวเอง ความนิ่งคือการจัดระเบียบพลังงานครั้งใหญ่ ถ้าคุณเห็นว่ามันไม่ขยับ นั่นแปลว่าข้างในมันกำลังขยับแรงกว่าที่คุณมองเห็นเสมอ Twin Flame ไม่เดินแบบคู่รักทั่วไป จังหวะนิ่งเป็นสนามรอบของ Divine Feminine เพื่อให้คุณกลับมายืนในพลังของตัวเอง ไม่ใช่ยืนรอเขา ทุกครั้งที่คุณเลือกตัวเอง เลือกสงบ เลือกเสถียร เมื่อนั้นพลังงานของเขาจะถูกดึงเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ จำไว้นะ ถ้าคุณไม่ถอยการรวมตัวจะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณนิ่งการรวมตัวจะเร็วขึ้น ถ้าคุณกลับไปไล่ตาม พลังงานจะพาเขาหนี วันนี้ที่คุณไม่เห็นอะไร คือวันที่ทดสอบว่าคุณเชื่อในเส้นทางที่ลึกกว่าสถานการณ์ที่ตาเห็นไหม เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่กำลังขยับเร็วที่สุด มักจะมาจากช่วงที่เงียบที่สุดเสมอ และวันที่มันดูมืดที่สุด มักเป็นวันสุดท้ายก่อนที่แสงมันจะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ การเข้าภารกิจเดี่ยวของ Divine Feminine แบบละเอียด ที่ Divine Feminine ต้องรู้ ตั้งสติฟังให้ดี เมื่อ Divine Feminine ตื่นรู้ ขั้นตอนแรกคือการดึงสายพลังกลับคืนสู่ตัวเองทั้งหมด ไม่ตาม ไม่ไล่ ไม่เฝ้ารอ ไม่ยื่นพลังวิ่งเข้าหา Divine Masculine อีกต่อไป แต่เป็นการยืนในฐานแห่งตัวตนที่มั่นคง โดยยอมรับว่ารักนี้ไม่เคยขาดหาย เพียงเปลี่ยนรูปแบบจากความผูกพันบนความเจ็บปวด เป็นความรักที่ยืนได้ด้วยตัวเองและไม่สูญเสียพลังงาน ภารกิจเดี่ยวของ Divine Feminine คือการสลายรหัสความกลัว ความคาดหวัง การต้องได้การตอบกลับ การต้องถูกรับรอง และวัฏจักรเดิมที่ทำให้ Divine Feminine ลดตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์ เมื่อ Divine Feminine ยืนขึ้นอย่างเต็ม สงบนิ่ง และไม่ไขว่คว้าพลังของ Divine Masculine อีก วงจรกรรมและวัฏจักรเก่า ในสาย Twin จะเริ่มคลายตัวโดยอัตโนมัติ ภารกิจนี้ไม่ใช่การพิสูจน์รักค่ะ แต่มันคือการถอดรหัสเก่าจากจิตใต้สำนึกทั้งหมด ในช่วงภารกิจเดี่ยว Divine Feminine จะถูกผลักให้เผชิญเงาภายในอย่างตรงไปตรงมา ไม่หนีไม่กดไม่แกล้งแช่ แต่ยอมรับทุกบาดแผล ทั้งความเสียใจ ความคาดหวัง ความโหยหา และสำนึกที่คุณคิดว่าฉันไม่คู่ควร จากนั้นเปลี่ยนรหัสเป็นฉันคู่ควรเสมอ ความรักไม่เคยพรากฉันไปไหน การยืนมั่นในรหัสใหม่คือแกนทองคำที่ทำให้สนามพลังงาน Twin Flame ทั้งคู่ถูกยกระดับขึ้นพร้อมกัน โดยไม่ต้องวิ่งหากันทางกายภาพอีกแล้ว บทบาทแท้ของ Divine Feminine ในช่วงนี้คือการเป็นผู้นำทางพลังงาน นิ่งแต่ยืนชัด ไม่ทุกข์ยอมรับแต่ไม่ยึดติด รับรู้การเชื่อมต่อทางพลังงานจิตวิญญาณที่ไม่เคยขาดหาย แต่ไม่เฝ้ารอให้ Divine Masculine ตื่นในจังหวะของตนเอง เมื่อ Divine Feminine ไม่ลงมือแก้ ไม่ลงมือวิ่ง และไม่พยายามบังคับจังหวะของจักรวาล Divine Masculine จะถูกผลักเข้าสู่บทเรียนของตัวเองอย่างชัดเจนโดยตรงและไม่มีที่ให้หลบอีกแล้ว ภารกิจเดี่ยวของ Divine Feminine สำเร็จเมื่อจิตหยุดต้องการผล และไม่หลุดกลับไปเป็นผู้ขอความรัก แต่เป็นผู้ถือความรัก เป็นเจ้าของความรัก และเป็นผู้สร้างความรักจากภายใน เมื่อถึงจุดพลังงานนั้นทั้งคู่ Recalibrate กลับเข้าสู่สมดุล จักรวาลจะจัดให้ DM ขยับเอง ไม่ใช่เพราะกลัวเสีย DF แต่เพราะเขารับรู้แล้วว่าเขาเป็นคู่ที่ยืนอยู่ในฐานะเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ในฐานะเงาหรือผู้ถูกดึง ผู้ถูกวิ่งหาหรือผู้หนีความรู้สึกของตัวเอง ภารกิจเดี่ยวไม่ใช่การรอให้เขากลับมา แต่คือการกลับคืนสู่ทุกส่วนของตัวเอง เป็นการรีเคลมพลังที่เคยให้เขาโดยไม่รู้ตัว และคืนศักดิ์ศรีทางวิญญาณให้ตนเองอย่างสง่างามสมบูรณ์แบบ เมื่อ Divine Feminine สำเร็จในบทนี้ Union ไม่ได้เป็นคำถามอีกต่อไป แต่จะเป็นผลลัพธ์อันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตามกฎพลังงานของคู่แท้แห่งวิญญาณค่ะ ฟังแล้วกลับมาฟังซ้ำ ฟังแล้วกลับมาฟังให้เข้าใจ แล้วคุณจะเข้าสู่เส้นทางของ Union แบบสวยงาม ให้มากมายแล้วนะคะทุกคน เหลือแต่คุณรับจะไม่รับก็แล้วแต่คุณ เพราะนั่นคือปัญหาของคุณค่ะ แม่มดก็ทำเต็มที่แล้วนะ และหัวข้อต่อไปทำไม Divine Feminine ต้องเข้าภารกิจเดี่ยว การเข้าภารกิจเดี่ยวของ DF ไม่ใช่การถูกทิ้ง ไม่ใช่การแพ้ ไม่ใช่การหมดความหมาย แต่มันคือช่วงเวลาที่จักรวาลแยกเส้นพลัง เพื่อให้ตัวตนของคุณกลับมาชัดเจนที่สุดก่อนความรักใดๆ คู่แท้ใดๆ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณคือใคร คุณต้องการความรักแบบไหนจริงๆ Twin Flame ไม่ได้ถูกออกแบบให้เริ่มต้นด้วยการอยู่ด้วยกัน แต่มันถูกออกแบบให้แยกจากกันก่อน เพื่อแยกพลังงานเก่า ความกลัว ความคาดหวัง และอัตตาที่เคยปนกับคำว่ารักมาทั้งชีวิต ภารกิจเดี่ยวคือจุดที่ Divine Feminine ต้องเริ่มมองกระจกตรงๆ กับหัวใจตัวเอง เริ่มยอมรับแผลเก่า เริ่มยอมรับช่วงที่ถูกทิ้ง ถูกบล็อก ถูกหาย ถูกเงียบใส่ และเปลี่ยนความเจ็บให้เป็นความชัดเจนเรื่องคุณค่าในตัวเอง เพราะก่อนเข้าสู่ union คู่แท้ต้องเป็นพลังงานที่เท่าเทียม ไม่ใช่พึ่งพา ไม่ใช่วิ่งไล่ ไม่ใช่กลัวเสียเขา ช่วงนี้จักรวาลเลยดึง DM ออกไปไกล เพื่อให้ DF เลิกใช้หัวใจเป็นของกำลังร้องขอ และเริ่มใช้หัวใจเป็นแรงดึงดูดจากความสมบูรณ์ แบบไม่ขาดค่ะ คุณไม่ได้ถูกทิ้ง แต่ถูกพาออกไปจากสนามที่คุณเคยเล็ก คุณไม่ได้ถูกทิ้ง แต่ถูกพาออกจากสนามที่คุณเล็กเกินไป เพื่อให้คุณกลับมารักในขณะที่ถูกต้อง รู้คุณค่าในตัวเองในระดับที่ใครมาหยามพลังคุณไม่ได้อีก ภารกิจเดี่ยวไม่ใช่การโดดเดี่ยว แต่มันคือความศักดิ์สิทธิ์ของการฟื้นคืนพลังของตน เมื่อ Divine Feminine เปลี่ยนจากฉันอยากให้เขากลับมาเป็น ฉันรักและเลือกตัวเองได้เสมอ จักรวาลจะเริ่มเปิดเส้นทางใหม่ DM จึงไม่กลับมาเพราะเวรกรรม แต่กลับมาเพราะคุณไม่ใช่คนเดิมแล้วจริงๆ ช่วงนี้อาจรู้สึกเงียบหนักเหมือนความสัมพันธ์ตายไปแล้วจริงๆ แต่นี่คือ calibration การตั้งคลื่นพลังงานใหม่ เพื่อให้ความรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่เวียนกลับ แต่กลับมาแล้วอยู่ได้ค่ะ ภารกิจเดี่ยวของ Divine Feminine จึงไม่ใช่ภารกิจอดทน แต่มันคือภารกิจเติบโต เปลี่ยนผ่านยกระดับจนความรักที่เคยเป็นความเจ็บกลายเป็นความชัดเจนว่า ฉันคู่ควรกับความรักที่มั่นคง สุขสงบ และเลือกฉันกลับเสมอ เพราะ Twin Flame ที่จะ union ได้ไม่ใช่คู่ที่ตามกันจนเหนื่อย แต่คือคู่ที่กลับมาหากันในวันที่คุณเห็นคุณค่าของตัวเองทั้งสองฝ่าย ภารกิจเดี่ยวจึงคือบทเรียนที่ Divine Feminine ต้องผ่านเพื่อให้ความรักครั้งนี้ เป็นรักที่โตแล้วไม่ใช่รักที่ต้องเอาชนะ สรุปพลังงานคุณไม่ต้องรอเขากลับมาหาตัวเอง แต่เมื่อพลังของคุณเต็มความรักจะกลับมาเอง โดยที่คุณไม่ต้องไล่ตามอีกแล้วค่ะ และต่อมาก็อยากให้ใช้สติฟังอีกครั้งนะคะ ถ้าฟังก่อนนอนก็เดี๋ยวค่อยกลับมาฟังอีกตอนมีสติที่พร้อมฟัง ความแตกต่างระหว่างความผูกพันทางใจพบความยึดติด อันนี้คือไปไหนกันไม่รอดเยอะมากเพราะติดการยึดติด เพราะฉะนั้นเรามาดูความแตกต่างกันค่ะ ความผูกพันทางใจหรือ bonding ความรู้สึกเชื่อมต่อกันอย่างเป็นอิสระ ไม่ดึง ไม่บังคับ ไม่กลัวว่าจะหายไป ไม่ต้องไขว่คว้าให้เขาอยู่ แต่คุณยังรู้สึกเชื่อมถึงเขาได้อย่างสงบ มั่นคง และไม่ทุกข์ คุณไม่ต้องเร่งผลลัพธ์ ไม่ต้องบีบให้เขากลับมา เพราะความรักยังอยู่ แต่ตัวตนไม่ได้ถูกผูกมัด ลักษณะของการผูกพันคือ อยู่ได้แม้ไม่มีการตอบกลับ ไม่คาดหวังการครอบครอง ไม่กลัวที่จะถูกแทนที่ ปล่อยให้รักเป็นอิสระ แต่กลับรู้สึกถึงกันได้ ไม่ทำลายตัวเองเพื่อรักษาใครไว้ นี่คือพลังรักที่เติบโตแล้ว เป็นรูปแบบของความรักที่คู่ Twin Flame ต้องเรียนรู้ก่อน union เสมอ ความยึดติดหรือ attachment นี่คือความรักที่ถูกควบคุมโดยความกลัว ไม่ใช่ความเข้าใจ รักแล้วต้องได้ตอบแทน รักแล้วต้องเป็นของฉัน ถ้าเขาถอย ฉันเจ็บจนอยู่ไม่ได้ การยึดติดทำให้คุณเฝ้ามองแต่ผลลัพธ์ จับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของเขา และยิ่งถามว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา ลักษณะของความยึดติดคือ กลัวถูกทิ้ง หลอนว่าจะเสียเขา ต้องการความแน่ใจตลอดเวลา คอยเช็คทุกความเคลื่อนไหว น้ำหนักอยู่ที่เขาต้องกลับมา ไม่ใช่ฉันเติบโต ยอมลดคุณค่าเพื่อรั้งเขา นี่ไม่ใช่ความรัก แต่คือความหวาดกลัวในรูปแบบของความรัก และจักรวาลจะทำให้ความสัมพันธ์นิ่ง เพื่อให้คุณปลดสิ่งนี้ออกก่อนที่จะได้ยูเนียนค่ะ ทำไม Twin Flame ต้องแยกกัน เพราะคนส่วนใหญ่รักแบบยึดติดมากกว่าผูกพัน การแยกจากจึงไม่ใช่บทลงโทษ แต่เป็นบทเรียน เพื่อให้คุณรู้ว่า รักโดยไม่ต้องครอบครองก็ยังเป็นรักได้ และเมื่อคุณพ้นจากฉันกลัวเสียเขา เป็นฉันรักตัวเองอย่างเป็นอิสระ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของยูเนียน